ไปดูภารกิจของวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาจังหวัดเชียงใหม่นะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าต้นแบบที่มีลักษณะคล้ายกับยานสำรวจดาวอังคารเลยคุณผู้ชมตอนนี้เป็นกระแสโด่งดังอย่างมากเลยนะคะหลายคนสงสัยว่ารถคันนี้มีประสิทธิภาพอย่างไรตามไปดูให้ถึงที่ค่ะ นี่คือนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ล่าสุดคันสีส้มคันนี้นะคะเป็นผลงานของวิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่นั่นเองค่ะในการสร้างรถยนต์ อี วี หรือรถยนต์ไฟฟ้าเพียงวันเดียวก็พากันแชร์คลิปภาพของคณะผู้บริหารวิทยาลัยนำออกมาทดสอบวิ่งเป็นวันแรกใครที่เห็นเป็นต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะ จาก TikTok นะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ก็ไปเจอกับนายคันชิตเมฆขลาค่ะเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการก็ให้ข้อมูลว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าต้นแบบของทางวิทยาลัยที่ประกอบขึ้นซึ่งนายประสิทธิ์ชูดวงค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาก็ได้เข้ามานี่เลยทดสอบนะก่อนเผยแพร่ทางโลกออนไลน์จนได้รับความสนใจอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะส่วนคอนเซปต์ของรถนะก็คือมาจากแนวคิดว่าไปเห็นยานสำรวจดาวอังคารจึงนำมาประกอบเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของทางวิทยาลัยขึ้นมาเบื้องต้นค่ะก็เป็นรถต้นแบบเพื่อใช้ในการเรียนการสอนนะสมรรถนะเหมือนรถสายลุยเลยชาร์จไฟฟ้าหนึ่งครั้งใช้เวลาแปดชั่วโมงวิ่งได้สามสิบกิโลเมตรเป็นมอเตอร์ขนาดเล็กแต่ให้กำลังขับที่สูงค่ะทั้งนี้นะคะเขาบอกว่าก็ยังต้องมีการปรับปรุงระบบอีกนะคะเพื่อให้นำไปสู่การใช้งานได้จริงแต่รถต้นแบบคันนี้ยังไม่สามารถขอจดทะเบียนได้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นไรในอนาคตนะคะหลังการพัฒนาอย่างสมบูรณ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายนี้นะคะก็จะสามารถขอจดทะเบียนใช้งานตามท้องถนนต่อไปนะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่สะท้อนถึงการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆที่ในอนาคตสามารถต่อยอดแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ